สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวย
ท้าลองท้ารวย
อยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะครับ ผมชาวริโรหิตจันทร์ชาวครับ
และเจนนี่เกสรราชรองเมืองค่ะ
เจนนี่ครับเช้านี้เนี่ยทานกาแฟมาแล้วหรือยังจ๊ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นคนทานกาแฟเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
อืมสมัยก่อนรู้ไหมเขาทานกาแฟเพื่ออะไร
ชอบ เพื่อทานเพื่ออะไรอร่อย
ให้มันอร่อยให้มันแบบว่าสดชื่น
อืม
ให้มันแก้ง่วง แก้ง่วงเหงาหาวนอนแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนวัตกรรมของกาแฟเอาแค่กาแฟอย่างเดียวนะคุณผู้ชมโอ้โหมันก้าวไปไกลมาก
อืม ค่ะ ยังไงอ่ะ
มันทำได้หลายอย่างมาก
อืม
แล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่กาแฟในหนึ่งซองเนี่ยเขารวมอะไรมาได้ตั้งหลายอย่างมากเดี๋ยวถ้าบอกจำนวนมาแล้วจะอึ้ง
ค่ะ เหรอ บอกได้ไหมอ่ะ
สามพอไหมสี่พอไหม
ปกติก็ก็แค่สามนะ three in one three in one two in one ก็เพียงพอแล้วนี่
three in one ใช่ไหม ห้าเยอะพอไหมห้าพอไหม
ห้าก็ถือว่าก็ยังดีก็เยอะ
สิบพอไหมสิบพอไหม
อย่าพูดมีถึงสิบด้วยเหรอ
วันนี้ให้สิบห้า
ยัง
in one คุณผู้ชม
สิบห้า in one
ใช่
ตลกตลก
จริง
ปกติมีแค่เต็มที่ก็ห้า in one
ๆวันนี้ สิบห้า in one เดี๋ยวจะมาเจาะทีละตัวเลยว่า สิบห้า in one มีอะไรบ้าง แล้วแต่ละตัวเนี่ยช่วยคุณผู้ชมอะไรบ้าง จะช่วยเรื่องสรีระเจนนี่ได้หรือเปล่า จะช่วยเรื่องข้างในได้หรือเปล่า
อืม
จะช่วยเรื่องอาสุขภาพได้หรือเปล่า
อืม
หลายอย่างมาก เดี๋ยวต้องติดตามชมในช่วงหน้าครับคุณผู้ชม
สิบห้า in one เลยเหรอ
ใช่ ใส่เข้าไป
มีอะไรบ้างอ่ะ
ไม่บอกมันต้องมีอะไรแปลกๆแพงๆ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการท้าลองท้ารวยนะครับ อย่างที่ผมบอกกับคุณผู้ชมไว้ในช่วงที่แล้วนะครับว่าการที่คนเราสมัยนี้จะลุกขึ้นมาดูดีนั้น แต่ละคนล้วนมีเคล็ดลับมากมายนะครับ หลายคนบอกว่าจะต้องเล็งไปที่เสื้อผ้าดูไปที่หน้าหรือผม หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่อย่างหนึ่งที่มีคำพูดเป็นวลีติดปากคือว่าคนเราเนี่ยเปรียบเสมือนไม้แขวนเสื้อนะครับ ต่อให้เสื้อผ้าสวยยังไงก็แล้ว แต่ถ้าเรายังรูปร่างไม่ดี อันนี้ถือเป็นปัญหาใหญ่ครับวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาแก้ปัญหากับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องของรูปร่างนะครับ มีสองท่านครับผม ท่านแรกคุณอัชรามนทิรานะครับ และท่านที่สองคุณณชิลายะราจากฝ่ายการตลาดบริษัท My Edis จำกัดนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคัะ
บอ่าท่านแรกขออนุญาตเรียกว่าพี่บุ๋มบิ๋มนะครับแล้วก็น้อง
ะ พี่ พี่บุ๋มบิ๋ม
น้ำขิงค่ะ
น้ำขิงแหมเผ็ดร้อน
น้องน้ำขิงน่ารักนะอืมอ่ะเมื่อกี้ผมบอกคร่าวๆกับคุณผู้ชมไปแล้วแหละว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้เนี่ยกว่าจะดูดีได้นะครับบางคนเนี่ยเขามองว่าเสื้อผ้าเนี่ยต้องแต่งตัวดี
อืม ค่ะ อืม ใช่
บางคนว่ารูปร่างต้องดีไว้ก่อนบางคนบอกว่าไม่ได้หรอกหน้าสำคัญสุด
ค่ะ หน้าต้องเป๊ะ ผมต้องเป๊ะอืม
ผิวต้องดีผมต้องดีอะไรอย่างนี้ในส่วนตัวแล้วคิดว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยขอถามนอกรอบก่อน
ค่ะ
ก็คิดว่า
น่าจะต้องดีทุกอย่างนะคะ
อืม
อืม แต่ว่า
ตั้งแต่หัวจรดเท้า
ใช่ แต่ว่าจริง
ใช่
ๆ แล้วเราควรจะดีตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกจริงไหมคะ
อืม
อืมใช่
ค่ะ
อืม
ใช่วันนี้เราก็เลยมีผลิตภัณฑ์ดี
ค่ะ
ๆ ที่จะมานำเสนอ
ว้
อ่าได้เลย
ค่ะ
าว
เป็นอะไรครับวันนี้ที่นำมา
ตอนนี้ก็เป็นกาแฟ My Life ค่ะ My Life Coffee ค่ะ
กาแฟ My Life Coffee
ใช่
ใช่ค่ะ
My Life Coffee
ค่ะ
ค่ะอันนี้ช่วยเรื่องราวของ
ซึ่ง ของเรานี่คือจะมีความพิเศษที่ว่าของเรามีส่วนผสมทั้งหมด สิบห้า ชนิดนะคะ
สิบห้าชนิด
fifteen in one ใช่
อืม
โอ้โห
สิบห้าถือว่าเยอะนะ
ค่ะ
ส่วน
ค่ะ
เยอะมาก
ใหญ่แล้วได้ยินเต็มที่ก็แบบ
three in
three in one ใช
three in one อะไรอย่าง
one
่
ค่
นี้สิบห้านี่
ใช่ค่ะ
ะ
เพิ่มเข้าไปอีกตั้งห้าเท่าเลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อืม
ค่ะก็
สิบห้าอย่าง
ซึ่งใน เอ่อ fifteen in one เนี้ยค่ะ เอ่อ เราจะแบ่งออกเป็นคุณสารประโยชน์นะคะ แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มหลักๆนะคะก็คือ
อืมโอเคแยกเป็นกลุ่มก่อน
อืมเป็น
เป็น
นะฮะ
กลุ่มกลุ่มค่ะ
กลุ่มนะคะ ก็คือจะให้ประโยชน์แบ่งเป็นกลุ่มๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็คืออย่างเช่น เอ่อ คุณประโยชน์ทางด้านสุขภาพนะคะ แล้วก็คุณประโยชน์ทางด้านผิวพรรณและความ
อืม
ครับ
งาม
อ๋อ
และกลุ่มสุดท้ายในเรื่องของ อ่า การควบคุมน้ำหนักค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
อืม
เราเข้ามาดูในกลุ่มแรกกันก่อนนะคะ
กลุ่มแรกก่อนเลยมีอะไร
อืมได้เลย
เกี่ยวกับ
บ้าง
ครับ
สุขภาพนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อ่า โสมนะคะ
ครับ
ซึ่งโสมเนี่ยก็ทราบดีแล้วว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพร
ค่ะ
ใช่
นะคะ
อืม
และไม่ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ราคาถูกๆด้วยนะ
ใช่เป็นโสมเกาหลีของ
ใช่
ครับ
เรานะคะ
สมเกาหล
ใช่ก็คือโสมเนี่ยจะมีสรรพสรรพคุณเกี่ยวกับการฟื้นฟู
ี
อืม
บำรุงร่างกายนะคะ ทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ค่ะ
การที่ดื่มกาแฟแล้วเข้าไปเนี่ยถือว่าครบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะได้เรื่อง เอ่อ ความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า
อืม
นะคะ
อืม
ลดความตึงเครียดด้วยค่ะ
นอกจากนั้น แล้วความ
ลด
อืม
แล้วก็ยังยังช่วยเกี่ยวกับ
ความเครียด
เอ่อ ลดภาวะการเป็นมะเร็ง แล้วก็ลดภาวะการเกี่ยวกับโรคเบาหวาน
อื
นะคะ
อืม
ม
เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดต่างๆ ลดภาวะการแข็งตัวของเกล็ดเลือด
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
ครับ
นี่คือเกี่ยวกับสรรพคุณเกี่ยวกับโสมอันนี้พูดพูดมาแค่ตัวเดียวใช่
นี่แค่ตัวเดียวนะ แค่ตัวเดียวแต่ได้เยอะมาก
แค่ตัวเดียวนะสรรพคุณของโสมคือแบบโสม
<laughs> ค่ะ
อืม
ดิบๆของเขาช่วยอะไรบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดมองถึงค่านิยมเนี่ยคนโบราณโดยเฉพาะในวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของจีนเนี่ยเรื่องของ
ค่ะ
ค่ะ
โสมเนี่ยเขาให้เฉพาะจักรพรรดิให้เฉพาะฮ่องเต้ได้ทาน
ค่ะ
อืม
ได้เสวย
ใช่ได้เสวย
<laughs> ค่ะ ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาดูเป็นตัวที่สองกันเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ตัวที่สองนี่คือจะเป็นขิงนะคะ ซึ่งขิงเนี่ยก็คือจะช่วยเกี่ยวกับการบำรุงหัวใจนะคะ
ขิง อืม
แล้วก็บำรุงเกี่ยวกับลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะคะ
ครับ
แล้วก็บำรุงร่างกายด้วยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ทีนี้อันนี้จบแล้วสำหรับกลุ่มแรก
ค่ะ
ครับ
ต่อไปเรามาดูในกลุ่มที่สองเกี่ยวกับผิวพรรณและความงามนะคะ
ครับ
นี
เดี๋ยวให้น้องน้ำขิง
่
อืม
ผิวพรรณและก็ความ
อธิบาย
อื
งาม
ค่ะ
ก็ในด้านของผิวพรรณและความงามนะคะก็ตัวแรกเลยจะมี
ม พี่พยายามจะตั้งใจฟังนะ พี่มองแต่หน้าน้องอย่างเดียวเลยเนี่ย <laughs> ครับ
ค่ะมีคอลลาเจนค่ะก็คือคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะก็
อืม
ค่ะ
ช่วยเรื่องบำรุงผิวพรรณนะคะ
ครับ
คอลลาเจนช่วยเรื่องผิวอยู่แล้ว
ค่ะกระชับผิวพรรณนะคะแล้วก็
อืม
อืม
ชะลอริ้วรอยก่อนวัยนะคะแล้วก็ช่วยเออทำให้ผิวพรรณอุ้มน้ำได้ดีค่ะ
อ่าโอเค อืม อันนี้อุ้มน้ำได้ดีเนี่ยสำคัญมากนะ
อ๋อไม่แห้งตึง
เพราะว่าบางทีแล้วบางคนเนี่ยนะ
ใช่
ถ่ายรูปออกมาเนี่ยสวยงามทีเดียวเชียว แต่ผิวพรรณเนี่ยมันมันบอกได้หลายอย่างถูกไหมว่าความชุ่มชื้นมีหรือสัมผัสผิวสัมผัสเนี่ยจะรู้ว่าใครเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็บางคนเนี่ยชอบแต่ว่าถ่ายรูปมาสวยแอปพลิเคชัน
อืม
โอ้โหเดี๋ยวนี้แอปเขา
สามร้อยหกสิบใช้อย่างเดียวแต่ผิวจริงไม่ได้นะคุณผู้ชมอันนี้เรื่องใหญ่มาก
อืม
ใช
ตัวที่
ครับ
่
สองก็จะเป็น สารสกัดจากเมล็ดองุ่น
เมล็ด
อืม
ค่ะ
องุ่นอืม
ก็คือมันจะช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะแล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณยืดหยุ่นได้ดีนะคะ
มันมีอะไร อืม
อ๋
อืม
แล้วก็
อ
ผิวพรรณมีน้ำมีนวล
อืม
ค่ะ
อันนี้ด้านความงาม
แน่สิ
ใช่ค่ะ
แน่สิเพราะเนี่ยอยู่นี่อยู่ใกล้ๆ
อันนี้ทานทานอยู่ใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆนี่เห็นเลย
อืม
ออร่าเชียวนะคะ
อืม
ตัวที่สาม
ครับ ครับ
ค่ะจะเป็นโกจิเบอร์รี่นะคะ
โกจิเบอร์
โกจิเบอ
ก็คือ
รี่
รี่
มันจะมีกรดอะมิโนใช่ค่ะบำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณแล้วก็วิตามิน
สายตาใช่ไหม อ๋อ
ครับ
ซีสูงด้วยนะคะ
อื
ค่ะ
ม
มันจะเป็นสาร
อืม
antioxidant ด้วยนะคะก็คือจะมีกรดอะมิโนทั้งหมด
อืม
สิบเก้า ชนิดนะคะ แล้วก็มีธาตุอาหาร
โห
อืม
ยี่สิบเอ็ด ชนิดค่ะ
อืม
คือในกาแฟเนี่ยมี
อืม
สิบห้า อย่าง เล่ามาถึงแค่ตัวที่สามที่สี่เนี่ย
ใช่
ไอตัวที่สามที่สี่เนี่ยซอยออกไปมีประโยชน์อีก สิบห้า อย่าง
คือต้องซอยยิบย่อยออกไปเยอะมากเลย
โอ้ย คือแบบ รู้สึกเหมือนอยู่ในลาดพร้าวซอยหนึ่งยังไงบอกไม่ถูก
ค่ะ
ต่อครับ
ก็จะมาในส่วนของกลุ่ม
ค่ะ
อ่า
ที่
เกี่ยวกับอ่าควบคุมน้ำหนัก
เอ่อควบคุมน้ำหนัก
กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่
อืมอ่าอันนี้
ค่ะกลุ่ม
สาม
อันนี้สำคัญมาก
สุดท้าย
อย่างที่ผมเกริ่นไปในรายการ
อืม
ใช
แล้วว่าหลายคนเนี่ยเขามองว่าเรื่องของรูปร่างเป็นเรื่องสำคัญ
่
สำคัญ
เสื้อผ้าต่อให้สวยดีไซเนอร์ระดับชาติระดับโลกแต่ถ้าเกิดตัวเราเองเนี่ยไม่ได้
ใช่ค่ะ
standby พร้อมกับเสื้อผ้า ผมคิดว่ามันเปล่าประโยชน์ที่เขาจะออกแบบมาให้สวยให้งามได้
ใช่
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวแรกเลยจะเป็นสารสกัดจากถั่วขาว
อืม
อ้อถั่วขาวเขาจะขึ้นชื่อในวงการของน้ำหนักอยู่
ใช่ค่ะ
คืออะไรยังไงครับ
แล้วถั่วขาวคือ
ใช่ค่ะ
คือมันจะช่วยให้
ดักจับ
เอ่อดักจับไขมันบริเวณลำไส้เล็กค่ะ แล้วก็
อื ม
ช่วยบล็อกแป้งแล้วก็น้ำตาลไม่ให้ซึมซับเข้าสู่ร่างกาย
อืมแล้วก็
อ๋
นะคะ
อืม
ยังเบิร์น
อ
น้ำหนักก็จะลดลงโดยไม่ต้องอดอาหาร
อืม
คือสาเหตุของความอ้วนเนี่ยมาจาก
อ่าเล่าให้
ค่ะ
แป้งและน้ำตาล
ฟังหน่อย ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะไอตัว
ถั่วขาว
ถั่วขาวเนี่ยจะเข้าไปบล็อกไม่ให้เข้าสู่
อืม
ใช่ค่ะ
ร่างกายเพื่อจะให้มันกลายเป็นแป้งแล้วก็ไขมันเพิ่มน้ำหนักให้เรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เข้าใจไหม
อืมดูเหมือนรู้เยอะมากเลยเนี่ย
อืม เนี่ย <laughs>
แหมผู้หญิงก็ต้องรู้ไว้เป็นเบื้องต้นแล้ว
อืม
ใช่
เราก็ต้องดูแลรูปร่างของเราไง
อ๋อ แต่อันนี้ที่พูดถึงนะคือหมายความว่าในในตัวของวัตถุดิบใช่ไหมฮะในถั่วขาวว่าเขามีหน้าที่อะไรบ้าง
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อโอเค
ตัวต่อมาก็จะเป็นไฟเบอร์นะคะก็จะ
ครับ
ไฟเบอร์
ช่วยเพิ่มกากอาหาร
อื
ครับ
ค่ะ แล้วก็ช่วยให้เราระบบขับถ่าย
ม
ครับ
ได้ง่ายขึ้นนะคะ
อ๋อช่วยในเรื่องของการขับถ่าย
แล้วก็ทำให้เราอิ่มอาหารได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
อืม
อืม
ใช่ คือเรื่องขับถ่ายเนี่ยผมมองว่าสำคัญนะ
อืม
โอเคผมผู้ชายหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านอาจจะไม่ได้มองลึกถึงว่าจะต้องดูแลรูปร่างอะไรขนาดนั้น แต่เอาง่าย ๆ สังเกตตอนเช้ามาถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้ถ่ายหนักขออนุญาตขอประทานโทษนะฮะ จะรู้สึกเลยว่าไอ้ความป่องของท้องเนี่ยมันต่างแตกต่างกันอยู่แล้ว
อืมใช่ค่ะ
ดังนั้นเรื่องของการขับถ่ายบางคนเนี่ยมันมันหนักไปกว่านั้นคือว่า สองสาม วันไม่ถ่ายเลยก็มี อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากและเราก็มักจะกลัวว่าไอ้สิ่งที่เราทานไปตั้ง
อืม
สองสาม วันที่แล้วเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหน ถูกไหมอันนี้เป็นเรื่อง
อืม
ค่ะ
ใหญ่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็คืออย่างที่แจ้งคืองามแต่ภายในสู่ภายนอก
อืมอืมอืม
อื
<laughs> ค่ะใช่
อืม
ม
ค่ะ ตัวต่อมาก็จะเป็น
ครับ
L-Carnitine
L-Carnitine ครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกรดอะมิโนนะคะ
L-Carnitine อืม
ช่วยไป ขจัดไขมันบริเวณเซลล์ต่างๆ
อ๋
อืม
ค่ะแล้วก็ทำให้ร่างกายกระชับเป็นสัดส่วนค่ะ
อ อ๋อช่วยให้กระชับด้วย
อืม ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะบางคนที่เขาเคยอ้วนๆมาเนี่ยตัวอย่างเคยเป่าลูกโป่งไหมพี่ชาวเห็นลูกโป่งไหมเวลาที่เขาพองๆมาแล้วพอ
ใช่ <chuckles> เออ
อืม
ลูกโป่งยุบเนี่ย
ตอนพองมันก็เต่ง
อืม ค่ะ
ใช่พอยุบปุ๊บโอ้โหผิวแบบดูไม่ได้เลย
ใช่
อืม
ใช่
ก็ตัว L-Carnitine ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยช่วยได้
อืม คือทำให้ผิวของเรากระชับแล้วก็
อ๋อใช้ L-Carnitine
ค่ะ
ตึงเอ้ยตึงไม่ได้ตึงเต่งตึง
ค่ะจะมี เรามีคอลลาเจนค่ะคอลลาเจนก็จะช่วย
อืม
อ๋
กระชับและเต่งตึง
อืม
อ
คือหมายความว่า คือ คือต้องอธิบายอย่างนี้ครับ ใน ในความรู้สึกผมนะฮะผมรู้สึกว่าร่างกายทุกส่วนเนี่ย
ค่ะ
คนมักจะมองว่าอ้วนไม่อ้วนเนี่ยไปดูที่พุง ไปดูที่ก้นอะไรอย่างนี้แต่ความจริงแล้วไอ้พวกไขมันส่วนเกินเนี่ยมันอยู่ทุกพื้นที่นะครับคุณผู้ชม
อืม
เราสังเกตได้ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเคยได้ยินคำว่าผิวเปลือกส้มหรือเปล่าครับอันนั้นเนี่ยคือเราสามารถดูได้ตามท้องแขนได้ตามหน้าขา
อืม
ถ้าเราแบบกดดูแล้วมันเป็นผิวที่มันขรุขระ
ค่ะ
อันนั้นหมายความว่าใน ในทุกอนูของผิวหนังเนี่ยมันมีอยู่
มีไขมันใช่
มันมีไขมันซ่อนอยู่
เขาเรียกว่าเซลลูไลท์ใช่ไหมคะอ๋
เซลลูไลท์ใช่ค่ะ
อ่าไอ้นั่นแหละผมว่านะ
อ
ที่มันจะดูแบบว่าใครใส่สั้นสั้น
อืม ไม่คือ
<laughs>
ไม่สั้นแล้วไม่สวยในตรงนี้
เคยเห็นเคยไปเดินห้างไหมผู้หญิงที่เขาใส่กางเกงสั้นๆนะคะแล้วขึ้นบันไดเลื่อนข้างหน้าเรามองไปโอ้
เออ อ่า
อืม
โหเป็นคลื่นเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
ซึ่งถ้าเกิดเป็นเราเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกท้อใจว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นแล้วมันมี
อืม ค่ะ
ใช่
วิธีแก้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณรู้ไหมว่าคนที่เขาไม่รู้ตัวเนี่ย เวรกรรมเขามากเลยนะ อ่าผมต้องบอกคำนี้ คุณสงสารคนที่เดินข้างหลังบันไดเลื่อนมาก เพราะ step เนี่ยมันทำให้ผมต้องมองระดับสายตา
อืม
ใช่
มองมองมองระดับสายตาแบบโอ้โหมันเต็มหน้าเนี่ยก็ซื้อบัตรห้าพันดูอ่ะ
คือมันเป็นชั้นขึ้นไง
เข้าใจไหมคุณ
แบบแบบนี้ต้องรีบเข้าไปสะกิดเลยค่ะบอกว่ารีบกลับไปทานกาแฟ
ใช่
มายไลฟ์คอฟฟี่ เลยเออค่ะ
เออต้องอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะแล้วเราช่วยยังไงคะของของส่วนเนี่ยที่เป็นเซลลูไลท์เนี่ย
เออมัน อ่า
อันนี้ก็คือที่แจ้งมาคือจะเป็นมีส่วนของคอลลาเจนนะ
อ๋
ครับ
คะกระชับผิวพรรณ
อ
อืม
แล้วก็มี
ต้องเป็นตัวนี้เหมือนเดิม
L-Carnitine ก็คือจะไปลดไขมันในส่วนต่าง
ค่ะ คือจริงๆแล้วตัวโสมเนี่ยมันลดคอเลสเตอรอลได้อยู่แล้วด้วยค่ะ
อ๋อ
ๆอืม
แล้วก็จะมีตัวต่อมานะคะก็จะเป็น
ครับ ครับ
L กลูตามีน
อืม
ค่ะตัวนี้ก็จะไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอจากการออกกำลังกาย
มันคืออะไร
อ๋
อืม
อืม
ค่ะก็คือเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยร่างกายมันจะมี
อ
ความอ่อนล้าอ่อนเพลีย
ใช่ค่ะมันก็จะไปช่วยซ่อมแซมตรงนั้นด้วยค่ะ
ใช่ อืมไอ้บางทีที่เรารู้สึกว่าอิดโรย
ค่ะ
รู้สึกไม่ค่อย
ค่ะ
fresh ก็เพราะแบบว่าเราหักโหมไปก็มีถูกไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้พอทุกอย่างเล่าหมดยังสิบห้าอย่าง
อืม
หมดอ่า
ทวนไหม
ก็จะมี
ครบ
ยัง
ยังไม่หมดใช่ไหม
เอ่อก็จะมี L ลูซีนค่ะเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ
อ่า
อืม
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
โอ้เยอะมาก
ค่ะ
เยอะ
อ่ะ
และ
เยอะมากเยอะ
มาก
เราใส่เยอะมากแต่สิ่งเดียวที่เราไม่ใส่ก็คือ
มาก
น้ำตาล
น้ำตาล
อ๋อ
จะบอกว่าตัวนี้ไม่มีน้ำตาลนะ
ใช่ค่ะ
น้ำตาล
คะ
โอเคเดี๋ยวผมใส่ข้างนอกได้ ผมชอบกินหวาน
<laughs> ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวผิดสูตรค่ะ
อ๋อต้องต้องห้ามใส่น้ำตาล
ที่ เอ่อก็คืออันนี้กาแฟเราอย่างที่แจ้งคือปราศจากน้ำตาลนะคะ
ค่ะใช้ความ
อืม
ซึ่ง
หวานจากสุคราโลสนะคะ
อ๋
ใช่
ก็คือให้ความหวาน
อ
อย่างเป็นธรรมชาติเลย
แล้วแล้วแล้วทูคาโรสกับน้ำตาลเขาแตกต่างกันยังไงอะ
ค่ะ
ตัวนี้มันก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติอะค่ะ
ครับ ผมพี่คิด
มันจะให้
อ๋อ
ว่าในส่วนตัวผมนะ
พลังงานศูนย์เปอร์เซ็นต์
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ feeling ความรู้สึกคนกินกาแฟเนี่ยมันก็
อืม
อืม
ต้องอยากได้รสที่มันเคยกิน
รสกลมกล่อม
มันจะไม่มีหวานเลยมันเราไม่ใช่ฝรั่งจ๋าขนาดนั้นถูกไหมฮะเรา
ไม่ได้ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
เราโตมาแบบว่ากาแฟสมัยก่อนมันก็ต้องมีหวานนำมี
ค่ะ
อืม
นมมีอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าหลายคนที่ทำมาแล้วแบบว่าไม่เอาน้ำตาล และไม่ใส่เข้าไปจริงๆ ไม่มีรสหวานเลยเนี่ยโอ้โหโดนด่าตายแน่
ใช่
<chuckles>
ค่ะ
แต่อันนี้เนี่ยมีรสหวาน
<chuckles>
จากซูคราโรส
สุคราโรส
จากซูคราโรสโดยที่
ค่ะไม่ทำให้ฟันผุด้วยนะคะ
อ
อืม
อ๋อืก็แปลว่าคนเป็นเบาหวานก็กินได้
ม
ใช่ค่ะ
เป็นเบาหวานทานได้เลย
ใช่
อ๋
ค่ะ
เพราะว่าซู
อ
อืม
คราโรสตัวนี้มันจะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเลย ก็คือเอาไปใช้เป็นพลังงานได้เลย
อืม
แต่ถ้าเป็นน้ำตาลนี่คือมันจะไปสะสมเป็นแป้ง
อ๋อ
แล้วก็เป็นไขมันใน ในที่สุด
อ๋
เพราะฉะนั้น
อืม
อ
เราจึงหลีกเลี่ยงการใช้น้ำตาล
ครับ
อืมก็ถือว่า
ค่ะ
อืม
ดีต่อสุขภาพมากๆเลย
ค่ะ
ใช่อ่ะทีนี้พอทุกอย่างเนี่ยสิบห้า
นะ
อย่างมามารวมอยู่ในซองเดียวแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การทานจะต้องทานอย่างไรบ้างบางคนเนี่ยติดทานตอนเช้า
อืม
บางคนทานหลังอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้ความถี่ควรจะเป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ถ้าหากว่าจะเน้นคุณประโยชน์เกี่ยวกับการควบคุมน้ำหนักเดี๋ยวให้น้องน้ำขิงอธิบายเลยค่ะ
ครับ ควบคุมน้ำหนักใช่ไหม
ใช่ค่ะก็
ค่ะ
อ่า
คือ ถ้าอยากควบคุมน้ำหนักใช่ไหมคะวิธีการรับประทานเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะก็คือรับประทานก่อนอาหารมื้อเช้ากับมื้อกลางวันนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ก่อนอาหารเช้ากับมื้อกลางวัน
ใช่ค่ะก่อนสามสิบ
กี่นาที
สามสิบนาที
นาทีค่ะ
สามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงก็พอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าเราลืมล่ะ ถ้าเกิดเราลืมทานแบบว่าก่อนอาหาร
อ้าวช่วยไม่ได้ คุณจะดูแลตัวเอง คุณจะมา
อ๋อไปมื้อถัด
<chuckles>
ลืมโอ้
ไปใช่ไหม
อืม
ไม่ได้
ก็
อ๋อต้องมีวินัยใช่ไหม
ค่ะเพราะว่านี่
ใช่ค่ะต้องมีวินัย
ไม่ได้
เขาเขาจะทำ
ด้วย
เขาจะทำหน้าที่ไปบล็อก บล็อก เหมือนกับตั้งกำแพง
อ๋อ
ตั้งไว้ก่อนเลย รอให้อาหารผ่านมาแล้วค่อยดักจับไขมันใช่ค่ะ
อืมแต่ว่าอยากจะสวยก็ต้องมีวินัยตัวเอง
เอาอย่างนี้เจนนี่เจนนี่กลัวลืมใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
อ่ะสองเวลาเดี๋ยวผมจะลองลองลอง
<chuckles>
เราทานควบได้ปะ
จินตนาการให้ ทานก่อนอาหารเช้ากับอาหารเย็นกับเช้ากับกลางวันใช่ไหมฮะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ตื่นเช้ามาเจนนี่ขับรถมาทำงานครึ่งชั่วโมงพอดีตื่นมาก็ออกจากบ้านกินก่อนแล้ว
อ่า กินก่อน
ค่ะ
ขึ้นรถ
เลย
พอไปถึงออฟฟิศเชื่อได้เลยว่ากินข้าวเช้าเนี่ยส่วนใหญ่กินที่ออฟฟิศกัน
กินทัน อืม
อ
อันนี้เฉพาะคนทำ
ค่ะใช่
ืม
งานนะ
ๆ ค่ะ
แม่บ้านที่กำลังดูอ่านฟังข่าวเช้านี้อะไรอยู่ก็
อืม ค่ะ
เลือกเวลาเอาถูกไหมฮะ แล้วก็พอรู้ว่าเพื่อนเนี่ยกำลังจะประชุมกันว่ากลางวันเนี่ยจะไปกินที่ไหน หนูก็จัดเลยก่อนเลยหนึ่งแก้ว
ต้องห้ามลืม
อืม
ใช่กว่าเพื่อนจะสรุปได้ว่าไปกินขาหมูเจ๊จูเจ๊จงอะไรเนี่ยนะ
ต้องต้อง
ค่ะ <chuckles>
พอดีครึ่งชั่วโมง
อ่า
ค่ะ
ได้พอดี อ่ะถ้ากินกาแฟไปแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นกับอาหารที่กำลังจะกิน ความรู้สึกมันจะเป็นยังไง
มีผลไหม
อืม
มันจะทำให้เรา
รู้สึกอิ่ม
รู้สึก อิ่มก็คือลดความอยาก อาหารลงนะคะเพราะว่าตัวนี้มีส่วนผสมของ
อืม
ไฟเบอร์
โครเมียม
ค่ะ แล้วก็มี
อ
อืม
ไฟเบอร์ด้วย
ืม
คือมันจะรู้สึกหนักท้องแบบเหมือนว่าเหมือนโดนตัดกำลัง
ทำให้ ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
โดยที่ไม่ไม่เบียดเบียนความรู้สึกที่แท้จริง
แต่ว่าเราไม่ได้ใช้สารกดประสาทนะคะใช่
อ่าอ่า
เพราะว่าเรามีสมุนไพร สิบห้าชนิด
ค่ะ
มันจะช่วยใน
อืม
เอ่อ ไม่ให้อ่อนล้าอ่อนเพลีย แล้วก็ลดความอยาก แต่ไม่มีสารกดประสาทให้รู้สึก
อืม
เอ่อ
อ่ะอันนี้ดีมากเพราะว่าหลายคนเนี่ยที่ที่กินยาลดความอ้วนกันแล้วเพี้ยนประสาทเออไปอ่ะ
โหย ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
อ้าวส่วนใหญ่แล้วอ่ะเออนะพูดกันตรงๆ
ผลข้างเคียงอืม
พวกนั้นมันมีอะไรกดประสาทอยู่
ค่ะ ค่ะ มีสารกดประสาท
แล้ว แล้วอยู่ใกล้ไม่ได้เลยนะคุณคือแบบฟาดงวงฟาดงาเลยนะคนพวกนั้น
ทำไมอ่ะ อ๋อ
<chuckles>
อ้าวจริงๆใช่
เหมือนช้างตกมันอะไรอย่างเงี้ยปะ
คืออารมณ์มันจะแปรปรวนคุณผู้ชมคนที่ไปทานอะไรพวกนั้นมา
อืม
แล้วหยุดกินไม่ได้ด้วยหยุดกินแล้ว
ค่ะ
yoyo effect
อ๋อ
อื
หยุดกินแล้วสมมุติว่าเจนนี่หนักอยู่ที่
หรอ
เจ็ดสิบกินไปเนี่ยเหลือ
ค่ะ
ห้าสิบกำลังสวยเลยถูกไหมฮะ
อืม
อืม
แต่พอหยุดกินเนี่ยคิดว่าจะกลับมา เจ็ดสิบไหมไม่
ค่ะ
อยู่ต้องขึ้นมาแปดสิบห้า
เกิน
ค่ะในส่วนของเรานี่
นี่คือเรียกว่า yo-yo effect
อ๋อ
ใช่แล้วก็ในส่วนของนี่คือตัดปัญหาเรื่องโยโย่ออกไปได้เลยเพราะว่าอย่างที่แจ้งคือมีส่วนผสมของสมุนไพรสิบห้าชนิด
อ่า กำลังจะถามพอดี ครับ
อืม
ไม่มีสารตกค้าง
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างโดนดูดซึมแล้วก็โดนไปใช้เกี่ยวกับร่างกายเผาผลาญไปได้หมดนะคะ
อืม อืม
อื
แล้วก็จะ
ครับ
ม
คงสภาพคงสมดุลในร่างกายอย่างนั้นต่อไปประมาณสามถึงสี่
อื ม
ค่ะ
เดือนค่ะ
แล้วพอเราทานไปแล้วเนี่ยเวลาเราทานข้าวเราต้องงดปริมาณอาหารหรือว่าข้าวลงมาไหมคะหรือว่าทานตามปกติเลย
ค่ะ อ่า ก็ต้องควบคุมเกี่ยวกับชนิดของอาหารอย่าง
อืม
ใช่
เช่นทานผักเยอะๆทานผลไม้เยอะๆใช่
มันก็ต้องช่วยคนละไม้คนละมือเนอะ
อื
ค่ะ
ม
อยากสวย
ค่ะใช่
ก็ก็เห็นว่ามีสารสกัดไงก็
แล้วก็ <laughs> ควบ
ทานข้าวเยอะ
ค่ะก็
ไม่ได้
ๆไม่ได้เห
ก็
ไม่ได้ไม่ได้
รอ
ใช่ก็ต้อง
หลายคนเป็นอย่างนั้นจริงๆเจนนี่
คือคำถามเยอะคำถามเยอะไปหมดเลยอยาก
ค่ะค่ะ
ใช่
รู้
ก็ต้อง
หลายคนเป็นอย่างนั้นจริง
ควบคู่กับการออกกำลังกายควบคู่ไป
อ๋
ๆใช่
ด้วยนะคะ
มันถึงจะ
อ
แล้วก็
perfect
ค่ะคัดสรรเรื่องสารอาหารอย่างเช่นขาหมูนี่ก็คงจะ
ครับ
ลดนิดนึงทานได้ไหมทานได้
ใช่
ตัวอ้วนเลย
ค่ะ
ค่ะทานได้แต่ว่าลดปริมาณลงนะคะ
ใช่ ครับ นั่นแหละผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเวลาสั่งขาหมู
อืม
ผู้ชายสั่งเอาเนื้อหนังเนื้อหนังผู้หญิงสั่งขอหนังล้วน
เนื้อหนังเนื้อหนัง หนังล้วน
ไข่สอง <laughs> อย่างนี้เลยก็มี
ค่ะ ค่ะ
คือขึ้นสี่ห้าโลเลย
ใช่ คืออย่างนั้นมันไม่ได้ไง อ่ะ ทีนี้พอเราเราทราบแล้วว่ามันจะรักษาสมดุลได้ดีอยู่แค่ไหนก็อยู่แค่นั้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หมายความว่าถ้าเราหยุดกิน
ค่ะ
อ่ะ จะหยุดด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่
อืม
จะเปลี่ยนที่อยู่ จะลืมซื้อไปเติม จะอะไรก็แล้วแต่หยุดแล้วมันเป็นยังไง
อืม
ค่ะ
บ้าง
อืม
อืม
ก็หยุดแล้วจริงๆเราก็ไม่ได้มีผลเพราะว่าอย่างที่แจ้งคือสมุนไพรสิบห้าชนิดแล้วก็ไม่มีสารกดประสาทไม่มีสารตกค้างก็คืออันนี้ก็เป็นการจริงๆแล้วคือแนะนำอยากให้รับประทานเพราะว่ามันไม่ใช่เพียงแค่เป็นกาแฟธรรมดามันเป็นกาแฟที่มีส่วนผสมของสมุนไพรบำรุงร่างกายถึงสิบห้าชนิดน้อยมากที่วันหนึ่งเราจะรับประทานอาหารได้ครบ
อืม อืม ครับ อืมอืม อืม อืม อืม
คุณสารขนาดนี้
อืม
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ทานต่อเนื่องไปดีกว่าค่ะ <laughs> ค่ะ
อืม อันนี้เป็นคำแนะนำที่ดีมากอ่ะ แต่จริงๆแล้ว สิบห้า ชนิดเนี่ย แค่พูดว่าตัวแรกมา พูดว่าโสมมา
ค่ะ
หนูไปหาซื้อที่ไหนอะ พารากอนนะ
ไม่ม
ไปเดินซื้อโสมมา
ี
ขอซื้อ
<laughs>
กาแฟไม่เคยเห็นผสมโสมสักอัน
โสมยี่สิบห้าบาท
อืม
<laughs> เออ
ก็เพิ่งจะเคยเห็นที่เนี่ย
ถูกไหม
ค่ะค่ะ
มีอะไรอีก คือหลายอย่างเนี่ยบางทีเนี่ยมันมาเสิร์ฟให้เราถึงหน้าบ้าน
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วอะเรายังไม่เอา เพราะว่าเราไม่รู้ เราก็ไม่รู้ความคิดแต่ละคนนะ มันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันที่จะปรับเปลี่ยนวิธีคิดแต่ละคนแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากทำให้สุขภาพตัวเองดีใครที่อยากให้สรีระตัวเองเห็นแล้วมันสะดุดตาสะดุดแบบไม่ใช่สะดุดแล้วด่า
อืม ค่ะ อืม อืม
สะดุดตาแล้วชมอย่างนี้มันก็
<laughs> ค่ะ
อืม
ต้องหันมาดูแลตัวเอง
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อันนี้
ค่ะ
ของเรานี่คือเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ
ครับ อืม
อืมทานได้หมด
เพราะว่า
ใช่
ได้ได้มาตรฐานอย.ด้วยผ่านผ่านการรับรองค่ะ
อ่าเออจะกำลังจะถามอยู่ว่าได้อะไรบ้างเพราะว่าพูดกัน
ใช่
อืมการการันตี
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะ คนที่เจอพี่บุ๋มวันแรกเนี่ย
<laughs>
เจอน้ำขิงวันแรก อ่ะ พูดก็พูดมาไม่รู้
ใส่
ค่ะ
แหละ
เป็นชุดเลย
ใส่เป็นชุด
ใช่ก็ได้ฟังอย่างเดียว
อืม
แต่อะไรที่มันเป็นมาตรฐานสากล
ค่ะ
ค่ะ
อะไรที่เป็นมาตรฐานของ Joy and Coin แล้วพี่ได้มาแล้วบ้างกับกาแฟตัวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็ตัวแรกก็คือ อย. นะคะ
จ้ะ
อืม
ของเรานี่คือผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยาแล้วเรียบร้อยและตัวที่สองก็คือได้รับมาตรฐานโรงงานผู้ผลิตก็คือจี
อ่า แน่นอน อ่า ครับ
เอ็ม พี นะคะ
อืม
อืม
และตัวที่สุดท้ายนะคะอันนี้เหมาะมากเลยก็คือสำหรับได้รับเครื่องหมายฮาลาลนะ
ครับ อื
อ๋
คะ
ม
สำหรับพี่น้องชาวมุสลิมนะคะ
อ
ก็
ใช่ค่ะ
อ่า
คือเปิดโอกาสให้รับประทานได้อย่างมั่นอกมั่นใจเลยทีเดียวค่ะก็คือเรียกว่ากาแฟแล้วนี่คือครบทุกเพศทุกวัยและทุก
ใช่
ทุกศาสนา
ศาสนาเลย
อืมถือว่าเยี่ยมเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือคือแต่ละคือสมมุติว่าคนที่จะเข้ามาอยู่ใน Joy and Coin นะครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เขามีเยอะในโลกนี้มีมากมายมหาศาล แต่ว่าใครที่จะเข้ามาอยู่ใน Joy and Coin ได้เนี่ย เราก็จะมีกฎเกณฑ์ว่าอย่างน้อยๆ คุณต้องผ่านอะไร แต่อันนี้เนี่ยเขาทำได้มากกว่ากฎเกณฑ์ที่เราให้ไว้นะครับ
อืม
อืม
และอย่างที่บอกไปครับคุณผู้ชมครับ ฮาลาลเนี่ยเป็นอะไรที่ได้ยากมากเพราะว่าศาสนาแต่ละศาสนามีความแตกต่างถูกไหมฮะความเคร่ง
อืม อืม
ความเข้มงวด โดยเฉพาะมุสลิมเนี่ยถ้าเกิดกว่าจะได้ฮาลาลมาเนี่ยเขาตรวจไปถึงว่าคนที่มาอยู่ในโรงงานเนี่ย
ค่ะ อืม กรรมวิธี อืม
ทานอะไรมา
อืม คือตรวจละเอียด
อืม
กิจวัตรเป็นยังไง
มาก
ใช่ค่ะ
อาหารล้างรวมกับคนที่ทานหมูมาหรือเปล่า
อืม
ใช่
จานชามเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
สุขลักษณะในนั้นเป็นยังไง แล้วถึงจะมาเข้าระบบความความปลอดภัยความสะอาดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหได้ยากมาก
แต่ประเด็นไงคือ
อืม
เออ
เป็น
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วจ้า
สิ่งที่เหนือก็คือได้มาแล้ว
<laughs> ค่ะ
ใช
อันนี้
นะคะแต่
่
เป็นเป็นอีกความหนึ่งหนึ่งความน่าภาคภูมิใจของเรานะคะที่
ว่าเราผ่านแล้ว
ยินดีด้วยครับยินดี
อืม
ค่ะ
ด้วยอ่ะถ้างั้นไม่ได้เข้ามาจอยคอยไม่ได้อยู่ได้ดีขนาดนี้หรอกถูกไหมฮะ
ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ใช่
ก็ถือว่ากาแฟของเราเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าแตกต่างจากท้องตลาดก็คือว่าสิบห้า
ค่ะ
in วัน
ใช่
ค่ะ
ใช่
ค่ะแล้วที่สำคัญกาแฟของเราเป็นกาแฟอาราบิก้าแท้ร้อย
อาราบิ
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์เลย
ก้า
ค่ะ
ค่ะ
อืมมีหลายพันธุ์เออ
ก็คือ
มันมีหลาย
รับประกัน
ใช่
พัน
ของดี
ค่ะคือมันจะให้ความหอมความ
ค่ะ
อืม
เข้มข้นเหมือนกาแฟ
ใช่
อืม
สดเลยนะคะ
ครับ
ค่ะคือปกติตามท้องตลาดเขาใช้กาแฟแบบไหนอะคะ
ค่ะ
กาแฟ
ก็
จุดๆๆมียี่ห้อ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าเป็นเป็นเป็นพันธุ์โรบัสต้าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคล้ายๆกันไหมก็ไม่เข้าใจเรื่องของกาแฟ
อ่าบาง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 ยี่ห้อก็คือจะเขียนว่าอาราบิก้าเหมือนกันแต่โดน
อ๋อ
อืม
ผสม
อ๋อ
อืม
จุดจุดจุดค่ะ
อ๋อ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 
ใช่ผสม
แต่ของเรานี่คือกาแฟอาราบิก้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสม
อืม ไม่ได้ผสม
ไม่ผสมจุดจุดจุดอย่างอื่นก็คือบางทีจะมีอ่าเมล็ดพันธุ์เมล็ดพืชอย่าง
อ๋อ
อ่าใช่
อื่นผสมเข้ามา
คืออย่างบางคนที่ไม่เคยทานกาแฟเนี่ยก็
อย่างนี้คอกาแฟก็ถูกใจ
ค่ะ
ยังสงสัยว่า เอ๊ะ กาแฟอะไรก็นั่นแหละ แต่สรุปง่ายๆ
ค่ะ
ค่ะ
เขาใช้กาแฟดี กาแฟแพง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะกาแฟที่ดีที่สุด
พี่สงสัยเพราะเป็นคนไม่ค่อยทานกาแฟเท่าไหร่ก็เลย
อีกอย่างนะคะลืมบอกเลย
อืมจ้ะ
สงสัย
ว่าครีมเทียม
ครีม
อ่า
ทำมาจาก
เทียม
ถั่วเหลือง
หมาย
ของ
อืม
ถึงว่าในนี้ที่ชงดื่มได้เลยเนี่ยมีครีม
เรา ใช่ค่ะไม่ใช่ Coffee Mate ก็คือใช้ถั่วเหลือง
เทียม อืม
อ๋
แทน
อืม
ค่ะ
อ
ไม่ใช่ครีมเทียมตามยี่ห้อท้องตลาดทั่วไปอ๋อ
ก็คือให้โปรตีนด้วย ไม่ใช่เลยค่ะคือไม่มีน้ำตาลแล้วก็ใช้ครีมเทียมจากถั่วเหลืองด้วย
โอ้เพื่อสุขภาพจริงๆคือดูแลทุกขั้นตอน
อืม ว่าจัดสักต้องจัดสักดอกอะไรแบบนี้พี่ว่านะ
ต้องจัดต้องจัดเนี่ย
อ่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเดี๋ยวให้แต่ละท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยว่า วันนี้เนี่ยจะลุกขึ้นมาดูแลตัวเองแล้วเนี่ย บางคนที่ไม่เคยดูแลเลยนะครับ
อืม
มัน มันก็เป็นเรื่องยากนิดนึง
ใช่ค่ะ
อะไรที่ไปอยากจะบอกเขานิดนึงเชิญเลยครับพี่หมิมครับ
ค่ะก็กาแฟ มายไลฟ์คอฟฟี่ นะคะก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นะคะเพราะว่าของเรานี่คือเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะคะเพื่อผู้บริโภคโดยเฉพาะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมทั้งหมด สิบห้า ชนิดนะคะสำหรับผู้บริโภคที่ต้องการดูแลสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณที่สดใสเปล่งปลั่งแล้วก็การควบคุมน้ำหนักให้ได้สรีระที่สมสมส่วนนะคะและสวยงามกาแฟ มายไลฟ์คอฟฟี่ มั่นใจว่าจะตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคทุกๆเพศทุกๆวัยและทุกๆกลุ่มเลยทีเดียวค่ะ
อื
อืมอ่าขอบคุณครับอ่ามาต่อที่น้องน้ำขิงจ้ะ
ม ของน้ำขิง
ค่ะก็
ก็
<coughs> สินค้าของเรานะคะเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมนะคะก็คือให้คุณประโยชน์
อืม
ทุกอย่างทุกๆด้านเลยนะคะก็คือส่งเสริมให้คนไทย นะคะ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพ
ดูแลสุขภาพค่ะเรื่องผิว
อืมค่ะ
อืม
พรรณความงามเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนท่านใดสนใจคุณผู้ชมค่ะกาแฟ
อืม
มายไลฟ์คอฟฟี่ ของเรานะคะหาซื้อได้ที่จอยมาร์ทของเราทุกสาขาหรือว่าโทรหาเราค่ะ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับที่มาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีให้กับเราในวันนี้นะครับครั้งหน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรนะครับต้องให้คุณผู้ชมคอยติดตามในรายการท้าลองท้ารวยนะครับวันนี้เราสี่คนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ